เพ่ยเพ่ยเอ้ย
ค่ะแม่
แม่ให้ออกมาเล่นแล้วทำไมยืนเฉยๆอะลูก
เฮ้ยไม่รู้จะเล่นอะไรอะค่ะแม่ ไม่ค่อยสบายตัวเลย
ร่างกายหนูเปลี่ยนแปลงไงลูก หนูกำลังโตเป็นสาวแล้ว
ไม่อยากเป็นสาวแล้วอะแม่
ธรรมชาติก็จะสอนเพ่ยๆเองอะลูกนะ ทนเอาหน่อยได้ไหม แต่ทำไมวันนี้ดูซึมซึมเม่อเม่อแล้วคะลูก เป็นอะไร
ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วยอะค่ะแม่ เบื่อไปหมดเลยอะ
มาหาแม่มา มาเล่นกับแม่ก็ได้นะ เอาไหม
แม่จ๋าให้เพื่อนอนตักแม่เฉยๆได้ไหมอะไม่อยากทำอะไรเลย ได้ไหมอะเพื่อนไม่อยากเล่นค่ะแม่
เดี๋ยวแม่หยิบของเล่นให้นะลองเลือกดู เอาบอนนี่ไหมที่เพ่ยเคยชอบอะลูก สนใจไหมคะ
เอ้าเจ๊แพง แม่ให้เพ่ยนะ เจ๊ไม่เอาก็ได้ ไม่เคยได้อะไรอยู่แล้ว
พิงอันพักนี้เป็นเยอะนะเราอะอาทิตย์กัดแท้เล่นเนี่ย อันใหญ่สุดเลย ให้พิงอันไปเลยไหม เอาไปจะได้เลิกตัดพอสักที
พอผิงพูดความจริงคุณแม่ก็รับไม่ได้
เพยลูก หนูจะเอาอันนี้นิ่มๆเบาๆค่ะ นี่ไงพิงอัน แล้วถ้าแม่พูดความจริงอ่ะ พิงอันจะรับได้ไหมลูก เราอะมันเป็นแบบเนี้ย
ผิงแค่วิ่งไปดูเฉยๆคุณแม่ก็
หรือว่าจะเอาเป็นอย่างอื่นคะเพย เอาชีสไหม อ่ะ เลือกเอาสักอย่างสิลูก อ่ะ ผิง วิ่งไปดูเหรอลูก อันนั้นน่ะ
เจ๊ผิงจะเอาทุกอย่างเลยเหรอ แม่ให้ไปพ่อยนะ เจ๊ย่างไปหมดเลยอ่ะแย่งที่ไหนแย่งมันต้องใช้กำลังนี่ข้ามมาเดินมาเฉยๆไม่เห็นเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอแม่ พ่อยถึงเบื่อว่าไงคะเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเพย แม่มีตัวช่วย เดี๋ยวแม่บอกพี่นโมนะ เอาชิ้นใหม่ชิ้นโปรดที่เพยชอบมาให้ ตัวนี้ใช่ไหมที่เพยหาอยู่อะลูก น้องใหม่ของหนูใช่ไหมเนี่ย ตัวเนี่ยใครก็แย่งไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นตัวของตัวเอง เขาเล่นกับพวกหนูได้นะ
อันนี้พ่อยไม่ให้เจ๊ผิงเลยเจ๊ผิงไม่ต้องเลยแม่ แล้วเมื่อไหร่เขาจะมีขนมให้เราอะคะ
เพยก็ลองเล่นกับเขาดูสิลูก อ่ะ ดูสิว่าเขาจะไปทางไหนอ่ะ เล่นเป็นไหมอ่ะ อ่ะ เดินตามเขาแล้วกันลองดูสิ ระวังนะ ขนมพ่นออกมาแล้วจะอดกิน เอานั่นเถียงอะไรกัน
ไม่ให้ ไม่ให้นะ ของน้อง ไม่ให้แย่งแล้ว ไม่ให้แย่งแล้วนะ พ่อยไม่ยอมแล้วนะ ไม่ยอมหรอก
เพ่ยๆกำลังเห่อของเล่นชิ้นใหม่นะคะ คุณพ่อซื้อให้น้อง เป็นเพื่อนเล่นแล้วก็เป็นกล้องคอยส่องดู ตอนที่พวกเราออกข้างนอกอะค่ะ แม่ก็จะเห็นแล้วก็ของเล่นตัวนี้สามารถพ่นขนมให้น้องได้ด้วย เด็กๆชอบมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถพูดออกมาสื่อสารเป็นเสียงเราอะนะคะ ติดต่อกับลูกได้ จะเห็นเด็กตลอดนะคะ กล้องเนี่ยก็เงยขึ้นเงยลงซ้ายขวาได้ บันทึกภาพได้แบบนี้ด้วยค่ะ ทีนี้เพ่ยๆก็นั่งเฝ้าเลยค่ะ ชอบน้องคนใหม่คนนี้มาก จนไม่ยอมเล่นกับเพื่อนตัวเองแล้ว